สวัสดียามเจ๊านะเจ้า ดังฟืนดังไฟนะ ดังเต๋าไอ้ฟืนนี่ก็บางวันก็เอาใจ๋ง่ายๆ ค่ะ บางวันก็งอแง บางวันก็ติดง่าย บางวันก็ติดยากขนาด บนดอยก็ยังเย็นอยู่นะคะเพื่อนๆ อันนี้ก็กลางวันนี่ฮ้อนนะ ตอนเช้าเนี่ยควันก็ยังออกปากกุ่นๆ อยู่นะเจ้า ก็สังเกตว่ามันก็ยังใส่เสื้อแขนยาวยาวๆ แต่มันก็จะบ่หนาวเหน็บเหมือนหน้าหนาวนะ แต่ก็หนาวอะค่ะ ก็อยู่ประมาณ 20 องศานะ ควันยังออกปากอยู่ <laughs> น่าจะอยู่ประมาณสัก 89 องศาค่ะ แต่กลางคืนก็ถ้าเลย 2 ทุ่มไปแล้วก็จะมีความเย็นนะคะ ข้อเอกลักษณ์ของทางเหนือนะเจ้า <laughs> อยู่บ้านมันต้องติดแอร์นะเจ้า กลางคืนมันจะหนาวยันเจ๊านะคะ คือยังห่มผ้านวมกันได้นะคะ แต่กลางคืน กลางวันนะคะ <laughs> ฮ้อนตับแตก แต่ข้อเสียของอันคืออันเป็นภูมิแพ้อากาศนะเจ้า อันอากาศเย็นนี่ไม่ได้เลยอะ คนอื่นอาจจะชอบนะคะ สำหรับอันนี้ โน่ นะคะ อันจะเป๋นหวัดสุดปี๋สุดแล้ง จะว่าหวัดก็บ่ใจ้นะคะ มันจะฟึดฟัดฟึดฟัดอากาศเย็น แต่ถ้าแบบพอตะวันขึ้นอากาศอุ่นมันก็จะหายไป แล้วมันก็บ่เชิงหวัดเนาะ อันนี้เปิ้นฮ้องว่าภูมิแพ้อากาศ อันก็บ่ค่อยชอบความเย็น แต่อันก็บ่ชอบความฮ้อน <laughs> ถ้าฮ้อนขนาดบ่ไหวอะค่ะ ฮ้อนขนาดก็เจ็บหัวงานๆ คือชอบความเย็นนะ แต่ร่างกายอันน่ะไม่ชอบความเย็น ไม่รู้จะแก้ยังไง แก้ไม่หายนะคะ เออ เพื่อนๆ อันซื้ออันนี้มา อะหยังก็ เหลือง เดี๋ยวสักวันจะแป๋งถั่วเน่าเมอะ เออ หรือว่าจะลาบซ่าดี <laughs> รีเควสต์มาได้นะ ทำได้หมดนะ ช่วงนี้ว่างนะคะ ช่วงนี้ โอ้ กว่าจะอะหยังก็ผ่านเกณฑ์ได้เนาะ แต่ละอย่างแต่ละอย่าง โอ้ย เหนื่อย ใจแทบขาด ไม่ใช่ใจแทบขาดนะ แทบขาดใจ อันก็ผ่านกฎช่องแดงในสเต็ป 1 นะคะ ยังสงครามยังไม่จบ <laughs> กว่าจะกรอกข้อมูลโน่นนั่นนี่ได้นะ โอ้ย ใช้เวลาเป๋นปี๋ๆ เนาะ ถามว่าแบบ เกือบถอดใจ๋อะ แต่ก็อยากหื้อเป๋นก๋ำลังใจ๋หลายๆ คนตี้แบบครีเอเตอร์มือใหม่เพิ่งเข้ามา จะเพิ่งถอดใจ๋นะ ถ้าเฮาตั้งใจ๋แล้วมันจะได้ มันก็ประสบความสำเร็จเนาะ อันนี้จะว่าแบบ โอ้ มันก็บ่เชิงนะเจ้า แต่ก็เกือบถอดใจ๋นะ แต่แบบแหมน้อยนึ่งอี้นะ มันก็เลยรอด <laughs> ถ้าเฮาถอดใจ๋ไปแล้วนะคะ ก๋ำลังใจ๋ตี้ดีตี้สุดคือใจ๋ของตั๋วเองนะ ใจ๋สู้หรือเปล่านะคะ มันก็มีพ่องนะ มีเฟลพ่อง มีสู้พ่อง มันเป๋นธรรมดาธรรมชาติของมนุษย์นะ แต่ถ้ามันหยังก็จ้างนะเจ้า ถ้าใจ๋ฮักเหียสักน้อยนึ่งนะ มันก็ทำได้ยาวนะเจ้า อันบ่เบื่อในก๋านทำคลิปต่างๆ นะ บ่เบื่อก็ยิ่งออกนอกสถานที่ยิ่งชอบนะเจ้า แต่พอเฮาไปโฟกัสมันนักอะนะ อันอาจถูกฝึกมาแบบนี้นะคะ ถ้าเฮาโฟกัสอะหยังนักไปเนี่ย อันเหมือนตั้งใจ๋ ตั้งใจ๋แล้วมันบ่ได้ดังใจ๋แล้วมันเฟลนะ ช่วงตี้แบบก่อนตี้จะกรอกข้อมูลสร้างรายดงรายได้อะหยังเนี่ย ชั่วโมงมันลดอะเพื่อนๆ ยิ่งเฮาทำ ทำ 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 ทำนะ ทำแล้ว อ้าย จะผ่าน จะผ่าน ชั่วโมงมันยิ่งลดลง ลดลง ลดลง มันบ่ได้เพิ่มขึ้น เพิ่มขึ้น ยิ่งทำยิ่งเพิ่มเนี่ย มันก็จะฟู มันก็ยิ่งทำยิ่งลด แล้วเฮาต้องทำแบบแข่งกับ ทำให้เพิ่ม แข่งกับก๋านชั่วโมงลดอะ มันเหนื่อยมากๆ นะ แต่พอวันซืนก็แต่ว่ากรอกข้อมูลรายดงรายได้อย่างเสร็จในระดับหนึ่ง <laughs> สงครามยังไม่จบนะ มันก็เหมือนแบบ อะไรเงี้ย มันก็ฟูขึ้นมาน้อยนึ่ง <laughs> อันนี้มาเม้าท์มอยหอยสังยามเจ๊านะเจ้า อันนี้อู้เถิงช่องแดงเนาะ ส่วนช่องฟ้าช่องดำมันไปตั้งแต่ปีมะโว้แล้วนะ <laughs> พอกลางเดือนนี้อันก็จะโฟกัสเรื่องรายได้ได้นะ อันก็จะ อันทำสามช่องนะ สามช่องทาง ช่องฟ้า ช่องดำ ช่องแดงนะเจ้า อันก็อะหยังตี้มันควรโฟกัส เฮาจะโฟกัสไปจุดเป๋นจุดเป๋นจุดนะ ถ้าเฮาทำหมดนะ หนึ่ง เราไม่มีตากล้อง สอง เราไม่มีแอดมิน ทุกอย่างเราทำเองหมด <laughs> มันเหนื่อยยอมฮับนะจ๊ะ แต่ก็รางวัลของความเหนื่อยอะ มันโอเคอะจ๊ะ มันคุ้มค่ากับการเหนื่อย อันนี้นึ่งข้าวนึ่งป๋าเสร็จก็จะไปก๋าน ไปก๋านก็ไปทำกับข้าวนะ แต่อันบ่ค่อยชอบถ่ายต๋อนเจ๊านะ คือว่าแสงอาจจะบ่ค่อยพอนะเจ้า แต่ถ้าชอบความมืดก็ได้อยู่นะ <laughs> แต่หลังคาบ้านเฮามันเนี่ย อันนี้มันต่อเติมออกมาเนาะ มันสโลปลงมาอ่ะ แล้วก็ไฟมันเป๋นมีดวงเดียว แล้วไฟมันบ่ได้ติดตรงก๋างอะ มันถ้าเปิดสามดวงอะ มันจ้า มันพร่าไปเลยนะ ยามเจ๊าเฮาก็มาม้อยพอประมาณเนาะ ถ้าจะเอาชัดเจนแจ่มแจ้งเดี๋ยวก็รอขวายสักกำนึ่งนะจ๊ะ อันนี้ก็เป๋นวิถีไทบ้าน นึ่งข้าวเป่าไฟทุกๆ เช้า โอ้ บ่าเดี่ยวนี้ลุกเจ๊าแหมน้อยนึ่งนะเจ้า ตะวันขึ้นไวแหมเมาะ บ่าเดี่ยวนี้ลุกตี 5:15 นะ <laughs> แหมกำนี่ก็จะตี 5 ปกติอันตื่นตี 5 ครึ่งนะ อันนี้ก็เป๋นก๋านนึ่งข้าวเหนียวนะเจ้า ข้าวเหนียวตางเหนือนี่ก็จะแช่ไว้หนึ่งคืน แล้วก็มาซาวน้ำทิ้งเนาะ ถ้าบ่ซาวมันจะเปรี้ยวเลยเจ้า ถ้าเฮาแช่ 2-3 ชั่วโมงก็บ่ต้องซาวนักก็ได้นะเจ้า แค่ล้างนิดๆ หน่อยๆ นะ แต่อันนี้เฮาแช่ไว้ข้ามคืน เฮาก็ซาวหลายรอบ โอ้ สปีดทำคลิปยาวเนาะ ทำคลิปยาว ทำคลิปสั้นนี่นะ ทำคลิปสั้นนี่ม่วน กำเดียวจบ ทำคลิปยาวเหนื่อยเหนื่อยนะ อันแบบ โอ้โห ใส่เลยนะ 3 วันแล้วเนาะ พาออกนอกพื้นที่เนาะ ไปไหนอ่ะ ไปวัดดอยเวียงเนาะ ไปวัดหลวงปู่แหวน ไปดอยแม่สูน แล้วไปไหนแหมตี้นึ่งอะ เออ ธาตุกาหลง สรุปเหมือน <laughs> เปิ้นบอกว่าอย่างนะ ทำอะไรค่อยๆ ทำไป ถ้าซัดทีเดียวตื้มเนี่ยบอก โอ้ มันเหนื่อย มันอ่อน มันเพลีย มันเหนื่อยนะคะ เวลาถ่ายทำคลิปอะ เออ เวลาแบบ เราต้องยอมใจ๋เนาะ เวลาถ่ายคนเดียวเนาะ เวลาเฮาถ่ายภาพเฮาเดินไปจะเอี้ย ทุกคนมองเห็นว่าเฮาเดินไหม <laughs> จริงๆ อะ เฮาต้องปิ๊กไปเอากล้อง <laughs> ตี้ตั้งไว้ ถ้าอันเดินเห็นคลิปอันเดินประมาณห้ารอบ นั่นหมายความว่าอันต้องย้อนกลับไปเอาขาตั้งกล้องห้ารอบนะ มันทำให้อันเหนื่อยนะ มันจะบ่เหมือนเฮาถ่ายไปแล้วเดินหน้าไป ถ่ายไปเดินหน้าไปนะ ถ้ามีผู้ช่วยเหลือตากล้องนะ ทำงานคนเดียวก็จะประมาณนี้นะคะ ถามว่าเหนื่อยมากไหม มันก็สนุกนะ เหนื่อยปนสนุกเพื่อนๆ อะไรที่ทำแล้วสนุกมันจะยืดจะยาวนะคะ ทำไปบ่นไป เฮาก็อยู่ตวยกั๋นมาเมื่อใดนะคะ อันเริ่มทำยูทูบจริงๆ อ่ะ เปิดช่องจริงๆ อะ อยู่ในช่วงเมษานะคะ เริ่มทำยูทูบจริงๆ ประมาณมิถุนาเนาะ เหมือนตี้อันบอก อันมากลับบ้านมาเมษาปี๋ 64 เนาะ มาบ้านได้ 15 วัน ทำคลิปอยู่ได้สองคลิป อันนี้เม้าท์มอย เม้าท์มอยอดีตให้ฟังเนี่ย แม่ไม่สบาย <laughs> แม่ไม่สบายยาว แต่อันก็ยังทำคลิปนะ ทำไปบ่นไป ทำบ้าง บ่นบ้าง ร้องไห้ไปบ้างนะ มันก็มาถึงวันนี้ 2 ปีแล้ว อันก็ยังไม่เลิกทำคลิปเลยเพื่อนๆ เพราะว่าอย่างน้อยอะ การทำคลิปอะ เราก็ได้คุยเม้าท์มอยทักทายเพื่อนๆ พี่ๆ มีเพื่อนนะคะ เราอยู่บ้านบ่มีเพื่อนเลยนะคะ ด้วยความที่เราอยู่ต่างจังหวัดนานเนาะ เพื่อนเราก็จะอยู่ทางโน้นหมด ทางนี้ก็มีเพื่อน แต่เขาก็มีครอบครัว แล้วก็ที่นี่ค่อนข้างจะทำงานเกษตรกรรมนะคะ เขาก็อยู่กลางไร่กลางสวนหมดนะ ไปแต่เช้ามืดกลับมามืดค่ำเงี้ยค่ะ อันก็เลยไม่มีเพื่อนนะคะ เพื่อนอันทั้งหมดอยู่ในโลกออนไลน์หมดเลยนะคะ มีเพื่อนนะคะ ไม่ใช่ไม่มีเพื่อนเนาะ ทุกคนเป็นเพื่อนอันหมด แต่อยู่ในบนโลกออนไลน์นะคะ ขอบคุณมากๆ ที่อยู่เป็นเพื่อนกันมาจนถึงวันนี้ โอ๊ย บอกว่าอันนี้เม้าท์มอยหอยสังข์ให้ฟังว่า อันผ่านเกณฑ์ช่องแดงแล้วนะคะ ขอบคุณทุกๆ การติดตาม ขอบคุณทุกกำลังใจนะ กว่าจะผ่านได้ เกือบ 2 ปี <laughs> ไม่ง่ายเลย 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 แต่มันก็ไม่ยากเนาะ แต่ส่วนเรื่องของรายได้เดี๋ยวก็ทำหลากหลายเนาะ เดี๋ยวนี้ช่องทางออนไลน์ก็สามารถเปิดสร้างรายได้หลากหลายทาง แล้วก็ทำมันทุกทางนะคะ เดี๋ยวนึ่งข้าวเป่าไฟเสร็จ เดี๋ยวจะไปกาด เดี๋ยวจะมาทำกับข้าวกับปลาอย่างค่อยว่า เพราะว่าโมโหนะคะ อันต้องไปกาดก่อนนะคะ แล้วก็ซื้อมาให้แม่ทำนะ เดี๋ยวช่วงสายได้เจอแม่ค่ะ